ดูให้จบนะคะ คลิปนี้มีกระทงตลกๆให้ดูด้วย <laughs> กระทงของปี 2565 นะคะ กระทงของวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ กระทงมีหลากหลายเลยค่ะ ให้เลือกชมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระทงที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ตามที่สังเกตดูนะคะเนาะ แต่ยังไงก็ยังคงความสวยงามค่ะ ด้วยฝีมือของนักประดิษฐ์ไทยนะคะ ทำกระทงได้สวยงามมากค่ะ วัฒนธรรมและประเพณีของไทยนะคะ ได้มีพิธีลอยกระทงมาแต่สมัยโบราณกาลนะคะ ถือว่าเป็นการกราบไหว้ขอขมาพระแม่คงคานะคะ และเป็นงานรื่นเริง มีการเผาเทียนเล่นไฟด้วยนะคะ แต่สมัยนี้การเล่นไฟได้ลดน้อยลงมากค่ะ เนื่องจากเกรงจะเกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์ได้นะคะ ในปี 2565 นี้เป็นปีพิเศษอย่างยิ่งค่ะ พิเศษยังไงล่ะคะ เพราะว่าทุกๆปีนะคะ ท้องฟ้าในคืนวันเพ็ญนะคะ จะสว่างเจิดจ้านะคะ แต่ปีนี้เกิดจันทรุปราคานะคะ หรือคนอีสานจะเรียกว่ากบกินเดือนค่ะ <laughs> ไม่รู้ไปกินได้ยังไงนะคะเนาะ <laughs> กบไปกินเดือนได้ยังไง ใครสงสัยไหมคะ ก็แค่เป็นการเรียกกันตามผู้เฒ่าผู้แก่มานะคะเนาะทำให้ท้องฟ้านะคะ ในคืนวันเพ็ญนะคะ ไม่สว่างไสว ไม่สว่างไสวเหมือนทุกปีค่ะ